คุณ ผม ขอเสียเงินหน่อยได้ไหมครับผมหิวข้าวมากเลย
นี่ปล่อยฉันก่อน อันนี้ฉันซื้อมาให้แล้ว ส่วนเงินอ่ะฉันยังไม่มีหรอกนะ ถ้าเงินเดือนฉันออกเดี๋ยวฉันแบ่งให้กันแล้วกัน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่เบรกไม่อยู่วะเฮ้ย โอ้ยคุณผมขอโทษครับพอดีรถผมเบรกแต่เบรกไม่อยู่คุณเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ เป็นอะไรไหมเนี่ยเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ แต่ ผมได้กินไก่ปิ้งไปนิดเดียวเองอะ
เออเดี๋ยวฉันซื้อใหม่ให้หรือไม่งั้นเอานี่เงินแนวไป ว่าแต่คุณผู้หญิงไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ คุณคะฉันว่ารถคุณเนี่ยต้องเอาไปซ่อมนะคะเบรกไม่ดีแบบนี้เนี่ยอันตรายมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าไม่โชคดีแบบนี้เนี่ยคุณแย่แน่ๆเลยนะคะ
ครับครับขอโทษอีกครั้งนะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
นี่ นายโชคดีมากเลยรู้เปล่าที่เจอคนใจดีอย่างเขาอ่ะ ลืมไก่ปิ้งกันด้วย
วันนั้นฉันไปส่งลูกค้าคนหนึ่งมา
ใครวะ
สวยมากเลย ฉันจะไปรู้ได้ไงแล้ว
จริงดิ เฮ้ยไอ้เจ นั่นไงนางฟ้าของฉันมาแล้วเว้ยคนนี้แหละที่ฉันบอกแกว่าฉันจะจีบอะ เฮ้ย จังหวะดีเลยเขาเรียกวินพอดีงั้นฉันไปรับเขาก่อนนะเว้ยไอ้เจขอแลกวินนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรไอ้เจแกงกเหรอค่าวินแค่นี้เอง ฉันสัญญานะเว้ยว่าถ้าฉันจีบเขาติดอะฉันจะตอบแทนแกอย่างงามเลย
เฮ้ยฉันไม่ได้งกค่าเที่ยวแต่แกจีบเขาไม่ติดหรอกเขาเป็นพนักงานออฟฟิศเขาจะมาเอาแกทำไม อีกอย่างเขาก็จบปริญญามีงานมีการดีๆทำเขาไม่มาเอาวินกระจอกแบบแกหรอก นี่ถ้าแกอยากจีบเขาจริงๆนะเว้ย เดี๋ยวฉันหาวิธีช่วย
จริงเหรอวะแล้วทำไงดีวะ
เออค่อยว่ากันเดี๋ยวไปส่งลูกค้าเขาก่อน แกนั่งรออยู่นี่แหละ ฉันไปเอง ไปไหนดีครับ
ปากซอยค่ะ
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ
เอ้ยเออ
ยังไงเนี่ยสรุปแกจะให้ฉันจีบเขายังไงชื่อเขาฉันยังไม่รู้เลย
เออใจเย็นๆก่อนฉันไปส่งเขามาเมื่อกี้ก็ได้คุยกันบ้างแล้วพอได้ข้อมูลเบื้องต้นมาบ้างแล้ว คือตอนเนี้ยเขากำลังหาซื้อรถมือสองอยู่แล้วโคตรจะโชคดีเลยนะเว้ยที่รุ่นพี่ของฉันอะขายรถมือสองอยู่พอดีแต่ฉันว่า แกต้องปลอมตัวว่ะ
ฮะ ปลอมตัวอะไรอีก
เออขึ้นมาก่อนเดี๋ยวฉันพาไป เร็วเลยให้ไว ฉันนัดรุ่นพี่ไว้แล้วไปเอาหมวกแกมาใส่ด้วยสิอ้าว ไงพี่ช่วงนี้
ก็เราขายก็เรื่อยๆนะ ลดลงโอ้โหลดลงไปเยอะ
หู
ใช่เว้ยหล่อไปแล้วเนี่ย สุดยอดเลยว่ะเพื่อน ไม่คิดเลยเนี่ยว่าจะหล่อขนาดนี้
เออ ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้แต่งตัวแบบนี้เนี่ย
เยี่ยม อ่ะ นี่ เอาไป ฉันให้ยืม เป็นเพราะเจเลยนะ ฉันถึงให้แกยืมเนี่ย เอา ขอบใจเพื่อนแกเยอะๆล่ะ ทีนี้พร้อมแล้วก็ ไปจีบสาวได้พ่อหนุ่ม
ครับครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบใจแกมากเว้ยเจ ขอบใจจริงๆแต่แบบนี้มันจะดี เออช่างมันเถอะเอางี้แหละแค่ได้ทำความรู้จักก่อนก็พอละ ขอบใจมากเว้ย
ไปได้แล้ว เขารออยู่เปล่า
ครับ
ไป
ซิ่งนะเว้ย
แกก็ทำไปสิ แค่นี้เอง อย่ามาทำเป็นสอบออยหน่อยเลย ฉันรู้นะ แกดัดจริตสร้างภาพทำดีต่อหน้าคนอื่นอะ
เธอเองหรือเปล่า ที่ชอบเอาหน้ากับคนอื่นอะ งานที่เธอเอามาให้ฉันเนี่ยมันก็เป็นงานของเธอไม่ใช่เหรอทำไมหน้าด้านแบบนี้อะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
คุณครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณเป็นใครอะคะคุณรู้จักฉันด้วยเหรอ
เออ
หรือว่าเมื่อกี้คุณเป็นคนบีบแตรรถ คุณช่วยฉันไว้ใช่ไหมคะ แต่คุณหน้าคุ้นๆนะคะ อ๋อ คนที่ รถเบรกแตกใช่ไหมคะ
เออใช่ครับผมเอง ว่าแต่คุณไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหมครับ แล้ว ทำไมเขาถึงโยนของใส่คุณแบบนั้นล่ะครับ
เพื่อนคนนั้นน่ะเหรอคะไม่มีอะไรหรอกค่ะเขาก็แค่เอาของมาให้ฉันไปส่งให้เขาอะค่ะเขาก็อ้างว่ามันเป็นหน้าที่ของฉัน ทั้งๆที่ มันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องทำอะค่ะ แล้วนี่ฉันก็ต้องหารถไปเองด้วยนะคะ
ถ้าคุณไม่รังเกียจให้ผมไปส่งไหมครับ คุณจะไปแถวไหนครับเผื่อผมผ่านไปแถวนั้นพอดี
จะดีเหรอคะฉันเพิ่งรู้จักคุณเองนะคะ
ดีสิครับไปครับเดี๋ยวผมไปส่ง
ค่ะ
ไปครับ
ขอบคุณนะคะที่พาฉันเอาของไปส่งแล้วก็ยังมาส่งฉันที่หน้าบริษัทอีกอะค่ะ <laughs> คุณปอนี่ ตลกเหมือนกันนะคะ
อ่า ก็มีบ้างแหละครับคนเรามีพร้อมไปหมดแล้วจะเครียดอะไรล่ะครับ
แหมน่าอิจฉาจังเลยนะคะ ถ้า ไม่ถือว่าละลาบละล้วงเนี่ย คุณปอทำงานอะไรเหรอคะ
เออ เอออ๋อ ผมเป็นเจ้าของเต็นท์รถมือสองนะครับ
อุ้ย จริงเหรอคะเนี่ยบังเอิญจังเลยนะคะฉันเนี่ยอยากได้รถอยู่พอดีเลยอะค่ะ ไว้มีโอกาสฉันขอไปดูรถที่เต็นท์รถคุณปอได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับยินดีเลยครับ เออคุณครับ คือถ้าไม่รังเกียจเนี่ยไว้เราไปทานข้าวกันไหมครับ
หืม นี่คุณจะจีบฉันเหรอคะ <laughs> เออ ได้ค่ะไว้เราไปทานข้าวกันนะคะส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
เอ๊ะ ทำไม ผู้ชายคนที่มาส่งนางทำไมถึงหน้าคุ้นๆจัง แบบนี้ไม่เชิดหน้าตายไปเลยเหรอยะยายหมิว มีผู้ชายมาส่งมารับถึงที่ คุณนายเหลือเกินหน้าหมั่นไส้ แต่ ผู้ชายคนนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ ดูสิ ฉันว่าแล้วว่าทำไมถึงหน้าคุ้นๆจัง ยายหมิวเอ้ย ชอบแอปรวยนะใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะแฉแกเอง
ที่นี่เหรอคะคุณปอ บังเอิญจังเลยนะคะ
ครับที่นี่แหละครับเต็นท์รถที่ผมบอก
งั้นเดี๋ยวหมิวขอลงไปดูรอบๆก่อนนะคะ
อ๋อได้เลยครับคุณหมิวไปเดินดูรถคันที่ชอบก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอคุยธุระแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมตามไปครับ
อ๋อค่ะตามสบายเลยค่ะ
ฮัลโหลครับพี่ท็อป
ฮัลโหลว่าไงปอ
เออพี่ท็อปพี่อยู่ร้านป่ะพี่ พอดีผมมีเรื่องอยากรบกวนนิดนึงอ่ะผมจะขอยืมสถานที่จีบสาวหน่อยรวมถึงตำแหน่งเจ้าของร้านของพี่ด้วยนะครับ ผมพาคนที่แอบชอบมาดูอะครับพี่
อ้าวเหรอ เออพอดีฉันไม่อยู่ร้านซะด้วยสิ เอางั้นเดี๋ยวโทรบอกลูกน้องให้แล้วกันนายก็เข้าไปได้เลยนะ
อ๋อ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ท็อป
เออ
คุณปอคะ
ครับครับ
หมิวไม่กล้าเข้าไปดูในร้านคนเดียวอะค่ะคุณปอคุยโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเรียบร้อยดีครับไม่มีอะไรแล้วครับคุณหมิว ไปครับไปดูรถกันผมเตรียมคันสวยๆไว้ให้คุณหมิวด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปครับเชิญก่อนเลยครับ
อุ๊ยคุณปอคะคันนี้สวยมากเลยอะค่ะถ้าหมิวอยากได้เนี่ยคุณปอมีโปรโมชั่นหรือว่าส่วนลดอะไรให้หมิวไหมคะ
อ๋อมีสิครับ ตอนนี้ทางร้านโตรถดีของผมนะครับ มีโปรโมชั่นออกรถ2บาทขับฟรี5เดือนนะครับ แล้วก็จ่ายค่างวดในเดือนเมษา และที่สำคัญนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถครับ
จริงเหรอคะเนี่ยโปรโมชั่นดีสุดๆไปเลยค่ะ
แต่จริงๆ ถ้าคุณหมิวอยากได้เนี่ยผมซื้อ เอ้ยผมให้เลยก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ติดอะไร
แหมไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้หรอกค่ะ
จริงนะครับคุณหมิว นี่ร้านผมเองผมจะทำอะไรก็ได้ ลองเดินดูคันอื่นก่อนไหมครับเผื่อมีคันไหนถูกใจคุณหมิวมากกว่านี้
ได้เลยค่ะ
ครับ
มานี่เลย
อะไรเนี่ย
หุยคุณปอคะ คันนี้น่ารักมากเลยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมให้ลูกน้องจัดการให้เลยนะครับ
หลอกลวง นี่แกจะไปไหนฮะ
นี่วาด แกมาทำอะไรที่นี่อ่ะแกตามฉันมาทำไม แกวุ่นวายกับฉันตั้งแต่อยู่หน้าบริษัทแล้วนะ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะตามแกมากนักหรอกนะแต่ที่ฉันมาเนี่ยก็เพราะว่าฉันหวังดี อยากให้แกเนี่ยเลิกโก้เลิกโดนพวกมันเนี่ยหลอกสักที แกรู้อะไรไหมผู้ชายที่แกเรียกคุณเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่วินมอไซค์ ตอนแรกเนี่ยฉันก็อิจฉาแกนะคิดว่าแกเนี่ยจะตกถังข้าวสารจริงๆแต่แท้ที่จริงแล้วก็แค่วินมอไซค์นักต้มตุ๋นดีๆนี่เอง แกไอ้วินกระจอกเลิกหลอกลวงคนอื่นได้แล้ว แกด้วยไอ้เพื่อนวินสารภาพอะไรนะพูดสิพูด
หยุดสักทีเถอะวาด ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว
ฮะ คุณรู้เรื่องทุกอย่างอยู่แล้วเหรอครับ เออผมขอโทษนะครับผมขอโทษครับ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะค่ะ เอาเรื่องเพื่อนตัวแสบที่อยู่ข้างหน้าฉันก่อน คุณปอคะ คุณเอาเอกสารที่ฉันฝากไว้อยู่ไหนเหรอคะ
อ๋ออยู่ในรถครับเดี๋ยวไปเอาให้นะครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ เอาไปสิ แกดูให้เต็มตาวาสนา นี่คือหลักฐานแชทที่แกใส่ร้ายฉันทำให้คนอื่นเข้าใจฉันผิดไปหมด แกทำแบบนี้ สนุกมากนักเหรอ แล้วแกอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าที่แกตามฉันมาที่เนี่ย ก็เพราะว่าคุณท็อปเจ้าของที่นี่จะไปร่วมลงทุนกับบริษัทของเรา แล้วฉันก็เป็นคนดูแลงานนี้ แกก็เลยคิดจะปาดหน้าเค้กฉันอีกแล้วใช่ไหม
นี่แกพูดอะไรของแกอะฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะพูดไป
คุณหมิวครับ สรุปว่าคุณหมิวรู้เรื่องทุกอย่างอยู่แล้วเหรอครับ
ค่ะฉันรู้อยู่แล้วค่ะ คุณคือวินมอไซค์ที่อยู่หน้าบริษัทฉันที่คอยแอบมองฉันอยู่บ่อยๆแต่ที่ฉันคุยกับคุณเนี่ยก็เพราะว่าฉันอยากเห็นความพยายามของคุณว่าคุณจะพยายามเพื่อฉันได้มากขนาดไหน แล้วฉันก็เห็นนะคะว่าคุณพยายามมากจริงๆแต่คุณไม่ต้องแอบรวยแล้วนะคะขอแค่คุณเป็นคนดีจริงใจกับฉันแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
อย่างนั้นเหรอครับ ถ้างั้น คุณหมิวครับ เราเป็นแฟนกันไหมครับ
<laughs> เอ่อ ค่ะเป็นก็เป็นค่ะ
อ่ะ ไปครับ
ไหนมันว่าจะตอบแทนฉัน อะไรของคนพวกนี้เนี่ย แล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย อุ้ย
ตั้งใจทำงานนะคะที่รักเดี๋ยวเย็นนี้ผมมารับ
อืม ค่ะตั้งใจหาเงินเหมือนกันนะคะที่รัก
ครับผม
ไปแล้วนะ
ครับ
ปอรถดีนะคะแวะมาได้นะคะเส้นเครือสารพัดนะคะ